ตัวนี้เหมือนกันครับบนล่างตัวนี้เหมือนกันครับ บนล่างไม่ต่างกันใส่ตัวนี้นะ เข้าไปรูนี้ อาจจะเป็นในตัววัดแรงดันน้ำมันเครื่องครับเข้านี้ มันออกมานี้ครับไปหาเครื่องยนต์ ตรงนี้นะสองตัว วะมีรูอยู่สองอัน ตัวนี้นะ เหมือนกันครับ ซ้ายขวา ฝาหน้า ต้องเอาท้องอ่างออกก่อนนะไม่งั้นถอดฝาหน้าไม่ได้ครับ ติดท้องอ่างติดน็อตตรงนี้ครับ น็อตตรงนี้สองตัวแล้วก็ติดไอ้ตรงวัดมันเครื่องครับไอ้ตัวแรงดันมันเครื่องนี้เหล็กต้องถอดออกงั้นเอาออกไม่ได้ อันนี้ล็อกแน่นแล้วครับ จับน็อตตรงนี้มาสองตัว ครับนี่แค่นี้แหละคอยใส่แล้ว อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับง่ายๆ หัวฉีดก็มีแค่นี้แหละใส่ยางโอริงไปแล้ว4ตัว น็อตตรงนี้ตรงนี้หัวฉีด เหลือ ขาดยางแท่นเครื่องข้างนี้ข้างนี้ขาด ยางแท่นเครื่องขาดครับข้างนี้ ต้องเปลี่ยนใหม่ โอ้อยู่ไงวะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะยางแท่นเครื่องขาด ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะตัวนี้ครับยางแท่นเครื่อง โอ้อย่างนี้ครับ ตัวนี้ครับ มันอยู่อย่างนี้นะยางแท่นเครื่อง ไอ้ตัวนี้ถอดน็อตนี้สองตัวนะครับนี่ มีน็อตอยู่สามตัวอยู่งี้ครับอย่างนี้นะยางแท่นเครื่อง มีน็อตอยู่สามตัว <coughs> ไม่ยากเท่าไหร่ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้แตกหมดยางแท่นเกียร์ไม่ใช่แต่ยางแท่นเครื่องครับ เกียร์แตก <coughs> ยางแท่นเกียร์ แตกหมดครับ ว้าว น็อตอยู่สามตัวครับ ฝั่งนี้ได้อยู่ฝั่งนู้นไม่ได้ ยางแท่นเกียร์อย่างนี้เนาะ โอ้ยางแท่นเครื่องอะ เป็นยางยึดเกียร์ข้างนู้นอะข้างขวาครับ ขวาตรงนี้เนาะ ตอนนี้ ไอ้พวกนี้ใส่เสร็จแล้วครับ พวกนี้ประกอบแล้วครับใส่เสร็จแล้ว อันนี้ไม่เข้า ต้องถอดข้างในข้างในไม่รู้มีอะไรเปล่าเดี๋ยวดูข้างในก่อน โอ้ย มันเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายหรอกยาก <coughs> อย่างแท่นเกียร์ครับ ขอบไม่ได้ ขาด นี่มันจะมีโพเล่อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะสายพาน เส้นน้อยอันหนึ่ง พานอยู่นี่ครับสายพาน เดี๋ยวค่อยเอาใส่ มีโพเล่อยู่ไหนวะโพเล่มัน ซูซูกิ เซต้า วันนี้ว่างงานครับไม่มีงานเงียบกริบ เอ้ย มีรถไหนเข้ามาบ้างครับ ข้าวไม่มาขายวันนี้ครับกับข้าวหาย น่าจะไปงานครับข้าว ว่างงานโอตายแน่อย่างงี้ครับ ลมแรง สุดล้อครับ ปืนคลาส โอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก พวกนี้ใช้ได้นะถ้าเอาเป็นของเก่าได้อยู่ ซ่อมมาตรฐานต้องทิ้งครับคลัตช์ ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะ all new มั้งนี่จำไม่ได้ คลัตช์เราขับ นี่ของอเมริมาร่าขาดครับน็อตขาด ของอามีร่า ยางแท่นเครื่องของรถอะไรวะ เก็บไว้ไม่ได้ใช้ครับ เก็บไว้หลายปีแล้ว นี่น่าจะเป็นของโตโยต้าไม่ได้ โอ้โหเก็บไว้หลายปีแล้วมี3ตัวเหรอ เออวะ โอ้ท่อยางเหรอ เก็บไว้นานนะครับไม่ได้ใช้ จากเป็นอะไรตอนนี้เป็นเศษเหล็กละ โอ้โห กาว ท่อน้ำเกียวโต้แตกด้วยลืมดูลืมบอกไป ปุกพวงมาลัยครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกไม่รู้กี่ตัวจำไม่ได้เยอะ เปลี่ยนเยอะครับ อันนี้ออยเกียร์ ไอตัวมาเนี่ยอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมครับ ไอตัวมาเป็นกลมครับ แตกหมด ของมันของเดิมเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้มีน็อตอยู่สองตัวครับ ท่อนี่แตกท่อนะ ต้องเปลี่ยนใหม่ท่อใช้ไม่ได้ ตัวเดียว ท่อเสียนี่เบี้ยวหน่อยแตก น็อตหายสองตัว น็อตหายน็อตหาย ตัวนี้ได้แล้วครับ ใส่คานประกอบเครื่องครับ เดี๋ยวคอยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เดี๋ยวยกใส่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนวันนี้เหนื่อย วาล์วน้ำนี่ไม่น่าจะมีปัญหานะ ไอ้ปุ่มไปทางไหนก็น่าจะได้นะ ดูแล้วนี่นะปุ่มอยู่บนอยู่ล่างนะ จริง ปุ่มอยู่บนนะวาล์วน้ำ นี่อยู่ฝาหน้าครับติดแต่ตัวนี้แหละติดไอ้ท้องอ่างเกียร์นะครับ เนี่ยติดไอ้เนี้ย ติดไอ้ เหล็กไอ้ ท้องอ่างครับถอดไม่ได้ครับไม่ถอดนี้ ดูวาล์วน้ำก่อน วาล์วน้ำวาล์วน้ำ <coughs> วาล์วน้ำไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหนก็ได้นะมันจะเป็นต้องอยู่ล่างอันนี้ มันจะมีทำให้น้ำเข้าได้หน่อยหนึ่ง นี่นะครับเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้มันจะเป็นต้องอยู่ล่าง ตัวนี้นะ มันจะทำให้น้ำไหลได้เข้าหน่อยหนึ่งครับ เวลาร้อนมันก็เปิด มากใส่ไปงี้ดันมางี้ แล้วน้ำดันมาก็เข้าอยู่โอ้มาแล้วครับ มี ลูกค้ามาทำอะไรไม่รู้ มาพร้อมขนม ซ่อมแร็กพวงมาลัยซ่อมกันขโมยก็ไม่หายครับ โอ้โห โอ้โหถูกใจครับถ้ามีขนมให้เงี้ยถูกใจครับ มีขนมให้อีก
แบบผมซื้อผมต้องแยกถุงด้วย
โอ
เดี๋ยวมีปัญ้หากับพี่
ย แยกถุงแยกนี่แยกถุงแยกน้ำเหรอ โอ
ต้องแยกถุงมาให้ด้วย
้ย
แต่งั้นจะมีปัญหาอีก